แล้วก็ถ้าอยากจะนวดอ่าตรงสะพาน
อันนี้น่าสนใจ
เดี๋ยวผมจองนวดให้พี่พี่นวดหินร้อนเอาไหม
ไม่ไม่
เอาไหมไหม
น่าสนใจค่ะตรงนี้น่าสนใจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะนวดเสร็จปุ๊บนะเขาจะพาพี่เข้าเขาเรียกอยู่ไฟเขาจะนึ่งนึ่งแบบเข้าไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนอยู่เข้ากระโจมพี่ผมไปเข้ามาแล้วออกมาพี่นึ่งแป๊บนึงแล้วพี่ออกมานวดแล้วเขาจะนวดตัวพี่วางหินร้อนแล้วก็นวดหน้าให้พี่ แล้วพี่เบาเลย
อย่างนี้น่าสนใจกว่าดิ้งอีก
อ่ามามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจองให้เลยผมจองให้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาตั้งไกลต้องดูแลเลยพี่เดี๋ยวผมจองคิวให้เลยคอร์สเหมือนผมอะประมาณหกโมงผมไปส่งนะ แล้วพี่ออนนวดเสร็จปุ๊บโทรบอกผมแล้วผมไปรับพาพี่ไปทานข้าว อ่าโอเคโอเครบกวนพี่ออนนะคะดูแลให้ด้วยนะแล้วแล้วเก็บกับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งสลิปไปให้นะเก็บกับผมห้ามเก็บกับพี่เขานะ โอเคจ้าจ้า อ่าเดี๋ยวหกโมงหกโมงหนูพาพี่ก็ไปส่งที่ร้านนวดพี่ออนรู้จักร้านนวดไหมเนี่ย ตรงข้ามร้านหมูกระทะต้น เดี๋ยวให้ต้นบอกต้นบอกทางให้อยู่ตรงข้ามหมูกระทะไปร้านนวด เขาไปเรียนมานวดนวดดีมากมีหินร้อนญี่ปุ่นพอนวดเสร็จลูกเดี๋ยวพี่ออนแจ้งปุ๊บหนูก็ขอเบอร์พี่ออนอ่ารับแล้วก็พาพี่ไปทานข้าวพอทานเสร็จพาพี่ก็ส่งที่ห้องแล้วเช้าไปรับที่โรงแรมแล้วกันนี่อ่าแล้วเจ้าใหม่ไปส่งที่นครนายกเอาใหม่หาหน้ากรุงเทพมีรถกันอยู่แล้วอ่าให้พี่เขาใช้รถเรียบร้อยสามวันสี่วันห้าวันพี่กับลูกเรียบร้อยปุ๊บพี่บอกผมเดี๋ยวใหม่จะไปยืนที่นั่นแล้วก็ไปที่ศรีเกษกับพี่
โอเคเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยค่ะ
อ่าประมาณนี้นะน้องดูแลประมาณนี้นะ
ค่ะสุดสุดยอดขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณมากนะพี่ เอฟ ซี น้องลา
ไม่ต้อง
อ่ะเอาจับมือทีนะพี่ขอบคุณมากครับครับยินดีครับขอบคุณมากครับ พี่มาที่นี่ห้ามใช้ตังค์นะ
กระเป๋าไม่ร้อนเลยดีจังเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาดูแลพี่เขานะลูกนะ พี่สวัสดีครับ มีอะไรให้น้องช่วยไหม
มาดูรถค่ะ
มาจากไหนเอ่ย
วัฒนาบ้านเรานี่แหละ
อ๋อมาทานนี่เองทานข้าวไหมทานข้าวไหม
ไม่เป็นไร
มีกาแฟแบบชงสดชาเขียวชงสด ทาน น้องไอ้เจ้าแบบแบบมาดูแลเลยลูกพี่ทานกาแฟไหมกาแฟสด อ่าพี่สั่งนะครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ แล้วพี่ลองรถลองอะไรยังครับ
ยังค่ะดูอยู่
อ๋อ อ๋อหวานแค่ดูแลพี่ก็อยู่ ได้ได้มีอะไรช่วยบอกน้องเขานะพี่นะได้ครับขอบคุณครับพี่หนูเร่งแอร์หน่อยไหมแอร์ร้อนๆอ่าเร่งแอร์หน่อย มาจากอเมริกา เอฟ ซี น้องลาคนเปิดฝาโปงเฮียมาถึงนี่จ่ายเงินให้ก่อนและจะไม่รับรถผมบอกว่าพี่ พี่จะไปหาลูกที่นครนายกเดี๋ยวผมเอารถไปส่งแล้วไว้ตรงนั้นเพราะพี่เขาอยู่อเมริกานานฝั่งขับพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะเขากังวลว่าอยู่นี่จะจะไม่ถนัดนะครับ ดูแลนะครับทุกอย่างเหมือนคนในครอบครัวรถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย